ทั้งนั้น ก็เพลงเพลงนี้ที่ได้ฟังนั้นฉันไม่ได้แต่งเธอรู้ไหมไม่บังอาจหรอกนะคนดี
นี้ ลูกอมสาบานมะม่วงสุกปี 4โดยรองประธานจะอมก่อน และเป็นคนมาอมจากอันสุดท้ายด้วย
แม่
อันนี้ไม่เอา
จังไร
อันนี้
ว่าความจังไรอะ
อันนี้โยนไป
เฮ้ยนี่ก็ใจ
กูกินเอง กูเป็นรองประธานกูเสียสละ
วนให้หมดนะ
ต้องวนให้หมดเดี๋ยวกูมาอมคนสุดท้าย กูรับเองพี่ชอบ กูเป็นรองประธาน
มึงอร่อยอยู่แล้วล่ะ ไอ้สัตว์รุ่นปากเข้าไป
เอาไง ส่งต่อไป
อีกอันผมเนี่ยแหละ
2 เม็ด
ฉันมี2 เม็ดด้วย
นี่2 เม็ดแล้ว
อร่อยใช้ได้
อร่อยใช้ได้
ไม่มีอะไรมาก
จบปากเลย
เฮ้ยอย่า love scene กันมาก
รุ่นพี่หลายย้อย
แต่ย้อยของกูมาฝรั่งด้วยไม่ใช่
โอ้โอ้ไอชิ้นนี้ให้ท่าเลย
ไอ้ที่นี่หล่อแล้วอ่ะ
ไม่นอนที่ต้อง
ดิเอาให้เต็มที่ก่อนเอาให้เต็มที่หมดเลย
มันยิงเครียดอะไรเงี้ย
อย่ามือปิดอย่ามือปิด
บอกจะฝาก
เอาเลย
ผี
เอาไปดิ
เราอย่ารังเกียจ
ไอ้เหี้ย
พี่
เออ
เรา
ไอ้เหี้ยหลุดเขาคอ
คุยกันมา
คอติดคอไอ้ค่ะพาโรงพยาบาลไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน้ำลายมาด้วย
ไม่เป็นไรเราอย่ารังเกียจกัน
จะคิดว่าพ้อง
เขียวเขียวละเอียด
มาเป็นเสกพ่องเอง
โอ้โห
เอาปากกว้าง
เอาปากกว้างเลยโอ๊ยเอาปากกว้างเร็ว เฮ้ยล้วงไอ้เหี้ย
เฮียตัวแทบฟังกู
ผมไม่
ผมไม่ เออ
ส่งปัญหาต่อ
มา
ไอ้รีบรอไอ้รีบรอ ไอ้รีบมันรอไอ้รีบมันรอ
รอใส่คลิปอยู่ เอ็ม มึงเป็นนกเป็ดน้ำไง ครับพี่ลิ กับเอ็มจะ
สกึกเล็กปุ๊บ
เชิญครับ
รองประธานปี 3ไอ้รองประธานปี 4มอไปประธานปี 3
โอ้โหมาดิมาดิดูดปากเลย ได้ไงลูกเดียวกับกู
เดี๋ยวโอ้โหเฮียลูกไม่อยู่แต่ผมอะไรปาก
เฮ้ยไม่ได้ดูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายกล้อง
มาเลย
โอ้โห
กองกลางกองกลาง
โอ้ยแล้ว
เฮ้ย
ไม่เป็นรุ่นนี่
โอ้โห เหี้ยมาได้ขนาดนี้
เฮ้ยเฮ้ยเอามาวันนี้จบแค่นี้มะม่วงสุก
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ก๊อฟเหลืออีกนี่ด้วย
โอ้ยไม่ต้องแล้วนะ
เฮ้ยจะไป
เหี้ยน้ำ
ไอ้น้ำซุปน้ำซุป
น้ำซุปน้ำซุปเฮ้ยไอ้นู้นก็นี่ปีสองคน
เหี้ยหนวดพันนี่
มึงจะส่งคืนก็ได้
เหี้ยน้ำลายเขา
เอามือขึ้นไปก่อนเยอะ เก่งเดียวเหนียวเลย
เร็วดิ กูรู้ดิ
งุย
ไก่เลี้ยวเนี่ย
ผ่านแล้ว เบส
ไอเดี๋ยวกูถ่าย
ไม่สบาย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกูถ่ายมี
ลงลงลง
ออกมาตา เร็วกองกลาง
แป๊บนึง
อีกรอบนะ
โอ้ยอีกรอบนึงเดี๋ยวต่อยนะแหกเลย
อ่ะเดี๋ยวเราวนอีกรอบเกมเอาไป
เออโชคดีโชคดี
อยู่ที่พี่ก๊อฟนะครับตอนนี้
กิน
พอละจบที่กูครับปีหนึ่งครับ
พอแล้วว่ามันจบแล้ว จบนี้คือการรับน้องครับ
ของพวกเรานะฮะมะม่วงสุก
มะม่วงสุกครับ